อ้สวัสดีสบายดีสุขสุขคนยินดีตดอ้อนรับข้าวจู๊สองบบาบรรนวนทั่วเนาะคลิปนี้ก็มาส่งสการบเบาหลาเด้ออยู่วัดท่งคุเขตบางมดแข่งบางมดเขตทุ่งคุเนาะนี่หลังจากทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ก็มาร่วมงานส่งสการบเบาหลาเน,ะนาะน้วก็เป็นทั้งญยาิพี่น้องทีมงานะต่างๆเนาะการถ่ายคลิปของบบาบรรนวนทั่วก็สิบูเดีโฟกัสหนา้าตาเด้อทุกคนเลย เพื่อว่าเป็นชีวิตที่เพอนนะบุคคลเนาะภาพการถทายเห็นนะก็ถ่ายเป็นภาพกับขางนะทุกคนเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบบบนาอนทั่วเด้อเด้อร่วมชมก,กันได้ยาวนะโอเคเนี่ยกันแ้วเลยเนาะก้าท่าพิจิตร अनात्मम वेदानं आचार्य वेदानं महाजनं रामनात्मम इति रामनात्मं आचार्य वेदानं रामनात्मं धर्मनिकारनसा परिदानं महेलोच

i oh, made it in